สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผมสวัสดีแม่เอาบองปโอนกุบกรุบคเนียบัตรหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนน้อยๆนะครับเล็กๆสิพามาอัปเดตต้นฟักทองคือเก่าแล้วพี่น้องดอกออกดอกเยอะมากช่วงนี้ เป็นตะศูนย์เฒ่าแก่พี่น้องเอ้ย มาถอนนั่นต้นบักอื้อกับบัก แตงโมหนุ่มสุรินทร์ถิ่มมาดิแม่ โอ้ยต้นกำลังงามๆออกดอกเต็มเลยมาถอนถิ่มพี่น้องอันนี้ของเฒ่าแก่ปลูกนะครับเด้อ เป็น บักเขือพี่น้องออกหน่วยแล้วดกมากนะครับ นี่จะเอามา ให้พี่น้องชมครับผมนี่ ดกมาก บักเขือเง่าครับผมสีม่วงนะครับ เฒ่าแก่ปลูกพี่น้อง นี่แตงโมหนุ่มสุรินทร์ปลูกพี่น้อง เบิ่งมันเป็นต้นใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เบิ่งมาถอนถิ่มไหมพี่น้องโอ้เป็นตาศูนย์ครับ เครียดให้เฒ่าแก่เด้พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งมาถอนถิ่มต้น บักโม่บักหลายพี่น้องเอ้ยมาถอนของข่อยถิ่ม อันนี้บักอื้อข่อยก็มาถอนถิ่มนี่เหลือ บางๆออกหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ยดอกเบิ่งดอกครับผม เดี๋ยวสิ ตัดยอดตัดดอกไปให้แม่บ้านเพิ่นจัดเมนูแซ่บๆมาให้พี่น้องชมครับผมเพิ่งออกดอกแล้วพี่น้องดอกมันหลายโพดนะครับ เดี๋ยวสิ เก็บดอกกับยอด โอ้ยศูนย์ให้เฒ่าแก่พี่น้องเลยเบิ่ง บักโม่ข่อยต้นกำลังงามๆไปถิ่มของข่อยไหมพี่น้องมาถอนถิ่มไหม เบิ่งหลักฐาน โอ้โห ไม่ไงนี่เฒ่าละป่วงแล้วเฒ่าแก่ บักอื้อก็กำลังหน่วยพี่น้องหน่วยเยอะมากเลย บักอื้อก็มาถอนของข่อยถิ่มคือกัน เครียดยังข่อยเนาะ <laughs> มาพี่น้อง โอ้ดอกเยอะมากเลย เดี๋ยวสิมาตัดยอดกับดอกพี่น้อง นี่บักทั่วก็กำลังงามพี่น้อง อันนี้หอมแดงนุ่มสุรินทร์พี่น้อง หอมแดงนะครับ อัน ให้พี่น้องมาชม นี่ครับผม บักอื้องามๆแต่ก่อนนี่ดกเต็มนี่พี่น้องเบิ่งมาถอนน้ำข่อยแปนมัน เป็นตะศูนย์ไม่ไงนี่ เฒ่าแก่ โอ้ยอึดแนวเฮ็ดมาถอนบักอื้อถอนนั่นบักโม่หนุ่มสุรินทร์ถิ่มมันนี่แม่พี่น้อง เบิ่งหลักฐาน ใช่เบิ่งหลักฐานดู ถอนหลายมือนะ ปวงว่าคนนี่ ต้นน้อยๆบ่ยอมถอนเนาะอันใหญ่จนเป็นดอกแล้วมาถอนของข่อยถิ่ม ข่อยถางหญ้าเกือบตายเบิ่งหญ้าพี่น้อง ข่อยถางหญ้าเกือบตายก็สิปลูกได้ สุดๆเลย ศูนย์ให้เฒ่าแก่อยู่พี่น้องเลย เอ้ยบักอื้อข่อยงามๆมาถอนของข่อยถิ่ม เดี๋ยวจะให้เบิ่งบักพริกเพิ่นพี่น้องเพิ่นปลูกบักพริก หน่วยดกคักเลยพี่น้องเบิ่ง หน่วยดกมาก ต้นเกือบสิหักกับต้นน้อยๆพี่น้องเบิ่งดกมาก เบิ่ง ดกสุดๆเลยให้พี่น้องผู้ชม ดกและเผ็ดพร้อมพี่น้องจมเป็นปลูกบักพริกเผ็ดพี่น้อง เบิ่งหน่วยแบบ ต้นจนสิล้มพี่น้องเอ้ยสิหักเบิ่ง พริกแล้วดกคัก เฒ่าแก่ พี่น้องเบิ่งต้นหน่วยใหญ่ครับเบิ่ง โอ้ยหน่วยดกแห้งไม่ใหญ่นี่ปลูกผักดีดกแต่มัน ศูนย์มองมา นี่บักเขือพี่น้องเขือเทศ ก็จะได้กินก็เล่าอยู่หรอกแต่ว่าพูดถึงอ่ะ มัน เอาบักอื้อข่อยทิมเนี่ยถอนบักอื้อข่อยพี่น้อง อันนี้ก็ต้นบักทั่ว ตัวเกาหลีพี่น้อง ปวดเครือมันยาวไปพุ่นเลยพี่น้อง มันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องชมเบิ่งแต่ก็เหลือหลายอยู่หรอกครับเหลือหลายอยู่ปลูกไว้หลายพี่น้อง ถอนถิ่มก็บ่หมดหรอก หลาย เป็นหน่วยก็หลายพี่น้อง หัวกินไข่ ก็งามนะ มันบักอื้อ หน่วย หลายเลยล่ะบักอื้อ สุดยอดเลยพี่น้องกัน ยุ่งก็หลายเลยพี่น้องตกยามแล้งนะครับฝนลิ่น สามมื้อสามคืนแล้วนี่ฝนลิ่นอันนี้หัวแต่เช้าพี่น้อง เหยียบโลด มาถอนบักอื้อข่อยศูนย์ก็เหยียบเบิดละต้นไม้เจ้า <laughs> นี่แม่บ้านเพิ่นมาตัดไปเฮ็ดเมนูให้พี่น้อง ให้เห็นหน้าตาแม่บ้านนี่แม่บ้านหนุ่มสุรินทร์ แล้วมาตัดอัน
สวัสดีจ้า
มาตัดไอ้ดอกบักอื้อพี่น้อง
โอ้มันจมดินมาดังเสียดาย
บักโม่ข่อยก็มาถอนถิ่ม บักอื้อข่อยงามๆก็มา โอ้ไม่ไงนี่พุทธศูนย์นี่ เบิ่งหน่วยก็หลายพี่น้องหน่วยก็ดก
เก็บไปเดี๋ยว
แม่บ้านเพิ่นมา จัดเมนูให้ หนุ่มสุรินทร์พี่น้องถ้าเบิ่งสิได้กินนี่หยังเพิ่นสิจัดหยังให้กิน นี่ครับผม
เอาถุงมาให้ก่อนเนี่ย โอ้ถึง
ใช่ พาพี่น้องมาอัปเดต ผัก ไม่ง่ายกับปลูกมีแต่ของดกๆไอ้หน่วยดกๆไอ้บักพริก บักเขือ นี่พี่น้องหน่วยกำลังเบิ่งหน่วยเต็มเลย หน่วยกำลังงามพี่น้องเบิ่งหน่วยเต็มเลย เบิ่ง ครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์นำนะครับผม พอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ